แบบคิดไม่อยากมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
มันท้อแบบขนาดที่บ้านเขายังไม่ช่วยเราเลย
เดี๋ยวทางพี่แล้วก็ทางมูลนิธิเนี่ยเดี๋ยวจะร่วมโอนเงินไปช่วยเหลือด้วย
ค่ะขอบพระคุณมากเลยค่ะพี่
โบวี่ อัฐมาค่ะขอออกมาเป็นจิตอาสาในการรับฟังปัญหาของผู้ที่เดือดร้อนจากวิกฤต และผู้ที่กำลังจะคิดฆ่าตัวตายค่ะ ซึ่งโบวี่ก็เผยนะคะว่าได้ร่วมกับมูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิต ช่วยร่วมระดมทุนค่ะนำเงินที่ได้จากการบริจาคโอนไปเป็นเงินช่วยเหลือ แทนการส่งของไปให้ พร้อมกับการโทรไปพูดคุยให้กำลังใจคนที่เดือดร้อนอีกด้วยค่ะ เจ้าตัวก็เล่าให้ฟังอีกนะคะว่าบางเคสเนี่ยถึงขั้นคิดฆ่าตัวตาย แต่โชคดีที่ได้รับสายของเราก่อน ก็ได้มีการพูดคุยนะคะ จนเขารู้สึกดีขึ้น แล้วก็ฮึดขึ้นมาสู้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ งานนี้นะคะมีแต่คนแห่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจและชื่นชมกันอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ
คือคลิปนั้นที่เห็นนะคะ เป็นโบโบโทรไปมอบเงินช่วยเหลือคนที่ตกงานในช่วงนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าโบไปเป็นจิตอาสาช่วยโครงการกองทุนประทังชีพเพื่อเพื่อนร่วมแผ่นดินที่ผ่านมาในโครงการเนี่ยเราอ่ะ
อืม ค่ะ
จัดทำกล่องยังชีพข้าวสารอาหารแห้ง
อืม
ส่งไปให้ผู้ที่เดือดร้อนหมื่นกว่าคนแล้ว
อืม
แล้วก็ตอนหลังเนี่ยเราใช้วิธีโอนเงินช่วยเหลือฉุกเฉิน เพราะว่ามันมันเร็วกว่าค่ะ
ค่ะ
ก็โอนไป สามพัน คนแล้วค่ะ ซึ่งในการที่เราจะส่งไปช่วยเหลือหรือโอนเงินเนี่ย ก่อนที่เราจะจะช่วยเหลือเราต้องโทรไปคุยกับเขาก่อนนะคะเหมือนหนึ่งคือโทรไปเพื่อตรวจสอบด้วย
อืม ค่ะ
สองคือการไปคุยแบบนี้คนที่เขาเดือดร้อนจริงๆอ่ะเขาได้คุยกับเรามันเป็นกำลังใจในชีวิตเขามากเลยค่ะ เงินบริจาคเนี่ยมันก็หลอมแหลมนะคะ คือคือช่วงแรกๆเราได้เงินบริจาคมาจากพวกเรากันเอง
อืม
พวกคนเอ่อผู้ปฏิบัติธรรมของธรรมของของธรรมสถานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ร่วมบุญกันบริจาคกัน แล้วก็ช่วยไปได้หมื่นหมื่นกว่าคนแล้วค่ะโบก็เลยทำทำคลิปนี้ออกมา
อืม ค่ะ
แล้วก็เพื่อที่จะเชิญชวนให้ให้มาร่วมร่วมแบบร่วมสมทบทุนกันช่วยเหลือคนให้ได้มากที่สุดนะคะ คนส่วนใหญ่ที่เราโทรไปคุยอ่ะเป็นได้งานเป็นแบบได้เงินเป็นรายวันอ่ะ
อืม
คือมันก็จะมีเคสที่แบบว่ากำลังจะคิดสั้นแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็โชคดีที่ได้รับสายเราก่อน
อืม
แล้วก็คุยจนเขาแบบคึดขึ้นมามีมีกำลังใจขึ้นมาอย่างเงี้ย เยอะมาก ก็สามารถโอนมาได้ที่ทางมูลนิธิของธรรมสถานโบเลยนะคะ
อืม
ชื่อบัญชีมูลนิธิโรงเรียนแห่งชีวิต
อืม
กสิกร ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง สี่ หนึ่ง ห้า แปด หก เจ็ด ค่ะ
มานะ
ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ